สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 1 ตุลาคมปี 67 นะครับ วันนี้ก็วันหวยออกนะครับเนาะ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอย ผลออกมาแล้วนะครับเนาะ หลายคนผิดหวัง หลายคนก็สมหวังครับเนาะ แต่ผมว่าน่าจะผิดหวังเยอะมากกว่านะครับเนาะ ดูจากหวยออกแล้ว ส่วนใครสมหวังก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ดีใจด้วย ส่วนบ่าวสารคามผิดหวังนะครับ ผิดหวังอย่างแรงเลย สาเหตุที่ผิดหวังอย่างแรงก็คือ มันมา 6 อีกแล้วนะครับ มันมาอีกแล้ว 6 ไม่น่าเชื่อนะครับเนาะ นั่งคำนวณ คิดจนแทบปวดหัวนะครับเนาะ พลิก 6 เข้ามาเหมือนเดิม ก็งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะ ผลวันนี้ออก 2 ตัวล่าง 59 นะครับ 3 ตัวบน 665 ถ้าใครจำได้นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมา 662 นะครับ เที่ยวนี้เปลี่ยนแค่ 2 มาเป็น 5 นะครับ แน่นอนมากเลย ถ้าย้อนไปอีกงวดหนึ่งก็ 606 นะครับ ก็ 6 เดินดีมาก ถ้าย้อนไปอีกก็ 867 นะครับ แน่นอนมากเลย 67 06 แล้วก็มา 62 65 นะครับ งวดหน้าง่ายๆนะครับเนาะ ไม่ต้องไปคิดนะครับเนาะ ไอ้ 6 ที่เหลือก็ซื้อเลยนะครับเนาะ 61 63 64 <laughs> สนุกสนุกครับเนาะ ขำๆ คลายเครียดนะครับ 61 63 64 67 68 นะครับ 66 จัดไปเลยนะครับเนาะ เอาให้ๆ นะครับเนาะ เอาง่ายๆ <laughs> บ่าวสารคามไม่ถูกนะครับเนาะ ส่วนใครถูกดีใจด้วยนะครับเนาะ ดีใจด้วย ผู้ดูผลของคนอื่นนะครับเนาะ คนอื่นที่เข้าไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยคนที่เข้า มีเซียนทวีเลขตารางนะครับ 715026 ก็เข้าชุดเต็มนะ เซียนทวีน่าจะเข้านะครับ น่าจะได้ เพราะชุดเต็มเซียนทวีประมาณ 15-16 คู่ แกพูดให้ฟัง แกซื้อทุกครั้งนะครับ ชุดเต็ม แต่แกจะหนักชุด 6 คู่ที่ให้มานะครับ เลขตารางเข้า 65 56 นะครับ เซียนทวีน่าจะได้นะครับเนาะ ก็บ่าวสารคามไม่มีนะครับ บ่าวสารคามห่างไกลมากเลย เราให้ 39 37 38 39 เรามั่นใจ 7 มากนะครับเนาะ 7 ไม่มานะครับเนาะ ไม่มาตามนัด พี่เขาไปออก 6 แทนนะครับเนาะ 6 ตัวเดิม 65 นะครับ เสียดายนะครับเนาะ เสียดาย ส่วนของคนที่เข้าก็มีเลขวิ่งครับเนาะ เข้าเลขวิ่งมีเซียนใจดีนะครับ เข้าเลขวิ่ง 7 บนล่างวิ่ง 7 รอง 5 นะครับเนาะ ล่างก็ออก 59 เซียนใจดีจับให้หลัก 5 มี 50 51 52 53 นะครับ ไม่มี 59 นะครับ เพราะเซียนก็ให้วิ่ง 7 วิ่ง 5 นะครับ อย่างที่เคยพูดนะครับเนาะ เซียนใจดี เลขวิ่งเดินดีครับเนาะ ถึงจับคู่ไม่เข้า เลขวิ่งก็ส่วนใหญ่จะเดินดี ผิดน้อยนะครับ ผิดน้อย ให้ 7 กับ 5 มานะครับ ส่วนบ่าวสารคามให้ทำงานทั้งหลักร้อย ทั้งหลักสิบ หลักหน่วยนะครับเนาะ ต่างคนต่างไปนะครับเนาะ ออกมาแนวนี้ ต่างคนต่างไปเลย ตะพึดตะพือเลย ก็เลขต้นตะเคียนก็ไม่เข้านะครับเนาะ เลขต้นตะเคียน บ่าวสารคามให้ 571 เห็น 571 นะครับ จับคู่ก็ไม่เข้านะครับเนาะ พี่เขาออก 59 น่าจะเป็น 9 นะครับเนาะ น่าจะเป็น 591 ก็จะได้ 59 ล่างหน่อย ไม่เข้านะครับ ตาไม่ดีครับเนาะ ตาไม่มีโชคประมาณนี้ ส่วนเลขชนกันเยอะที่สุด ไม่มาเหมือนกันนะครับเนาะ อันดับ 1 17 ไม่มาเลย 76 เข้ามาเหมือนเดิมครับเนาะ 6 เขาแย่งมาเหมือนเดิม อันดับ 2 ก็ 15 57 47 59 ไม่มีนะครับเนาะ ไม่มี ก็ไม่ถูกนะครับ ไม่ถูก ส่วนใครถูกดีใจด้วยครับเนาะ ดีใจด้วย ลุงใจดีก็ไม่เข้านะครับเนาะ ลุงใจดี แกวิ่ง 7 วิ่ง 1 นะครับ คุณลุงใจดี จับคู่ก็ 74 75 นะครับเนาะ ไม่มี 59 นะครับเนาะ เพราะเลขเด่นเลขตั้งหลักไม่ว่าเซียนไหนนะครับเนาะ ถ้าเลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มาจับคู่ลำบากนะครับ น้อยมากที่จะเข้านะครับเนาะ ถ้าเลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มา ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนพี่ชายใจดีนะครับ พี่ชายใจดี งวดนี้แกวิ่งบนแกวิ่ง 1 รอง 0 นะครับ ไม่เข้าครับเนาะ แกจับคู่ไม่เข้า อย่างที่บอกนะครับ เลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มาก็ลำบากจับคู่นะครับเนาะ งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับ ล่างแกก็ให้วิ่ง 4 วิ่งรอง 1 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ เลขตั้งหลักไม่มาก็เลขนั่นก็ลำบาก ชุดเลขดับแกนะครับเนาะ เลขไม่น่าลงทุนแก 65 เต็มๆ นะครับเนาะ เอาไม่อยู่นะครับ งวดนี้เอาไม่อยู่ 65 เต็มๆ เลย แต่ชุดบนล่างชุดแปดคู่เอาอยู่นะครับเนาะ เอาอยู่ แนวทางล่างเขาออก 59 นะครับ ไม่มี 59 นะครับเนาะ เอาอยู่ก็ ส่วนท่อนบนพลาดนะครับ ท่อนบนพลาด ก็แกก็บอกประจำนะครับว่า ถ้าใครได้ดีๆเด็ดๆมาก็อย่าทิ้งนะครับ อย่าทิ้ง แค่ว่าอย่าหนักก็พอ แกบอกไว้ แกก็บอกว่าอย่าทิ้งนะครับ เดี๋ยวเสียโอกาส แค่เบาๆไว้ อย่างน้อยได้ทุนคืนก็ดี แกก็บอกไว้ประจำนะครับเนาะ ก็ตามนี้นะครับเนาะ ของงวดหน้าว่ากันใหม่นะครับเนาะ ใครถูกดีใจด้วยนะครับเนาะ ลุ้นฮานอยกันต่อนะครับ ก็หลังฮานอยคืนจะได้เอาคืนได้ไหมก็ลุ้นไปด้วยกัน ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ เจอกันคลิปหน้า เจอกันงวดหน้านะครับ วันนี้ว่ากันใหม่ สวัสดีครับ